สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่สวนรถไฟนะกำลังจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนะอันนี้เดี๋ยวจะมาเดินให้ดูว่าเดินทางยังไงครับตรงนี้จะผ่านตรง สะพานลอยฮะทางเชื่อมของปตท.ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูด้วยว่าสะพานตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปตรงสวนโมกนะครับ โอเคเราเดินตัดมานะครับเดี๋ยวเราจะออก ตรงทางออกตรงนี้นะ โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสะพานเชื่อมตรงปตท.นะครับ ผมเคยมาถ่ายครั้งนึงแล้วนะครับสมัยที่ยัง เหมือนยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะไปทางBTS 5 แยกลาดพร้าวนะครับ อุ้ยนี่มีแปลงเกษตรด้วย ของสวนจตุจักร แปลงเกษตรของสวนจตุจักรแล้ว เพิ่งเคยเห็นนะมันเป็นมุมสูงเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับ จะเป็นบันไดขึ้นไปนิดนึงนะครับ ที่ภาษาจีนเนาะ เออ ตรงนี้ก็ลงไปก็เป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสวนสมเด็จย่านะครับ ถ้าตรงไปตรงนี้ก็เดินเข้าเซ็นทรัลได้นะ อันนี้เป็นสวนที่เขาทำเป็นหลังคาใหม่นะครับ BTS 5 แยกสวนสมเด็จ MRT เดี๋ยวเราไป BTS นะครับ เดี๋ยวเดินตามนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะไป BTS ลาดพร้าวนะครับ โดยตัดสวนสมเด็จ สวนสมเด็จย่านะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนนี้นะครับ เป็นทางเชื่อมขึ้นรถไฟฟ้า 5 แยกลาดพร้าวนะครับ นี้ด้านขวาเป็น MRT นะ แต่เดี๋ยวเราไปทางซ้ายนะ เราขึ้นรถไฟฟ้า BTS นะครับ BTS 5 แยกลาดพร้าวนะครับ ตรงนี้เป็น บันไดเลื่อนด้วยนะ สบายเลย
เปิดเป็นเวลานะ
อ๋อ เปิดเป็นเวลาเหรอ ถึง4 ทุ่ม แล้วเราเดินตามตรงนี้นะครับ ตามทางนี้นะ ที่เห็นทางด้านขวามือนะครับ โอ้ผมไม่ได้มาแถวนี้นานมากเลยนะ ไม่ได้มาเลยดีกว่า โอเคครับ ผมก็เดินมาถึง BTS 5 แยกลาดพร้าวแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ